สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตนะฮะพระขุนแผนรุ่นแรกนะครับของพระอาจารย์เหล็กนะครับวันนี้มามีแบ่งปันพี่น้องนะครับพระขุนแผนพลายกุมารรุ่นแรกนะครับพุทธาภิเษก4 วาระนะฮะหนึ่งในวาระนั้นก็มีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมาอัปเดตในพี่ๆนะครับทั้งหมด20รายการนะครับบอกเลยว่ามี รายการเด็ดๆโดนๆฮะและก็รายการทองคำฮะวันนี้นะครับนะตะกรุดทองคำห้ามพลาดกันเลยฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยครับพี่ชายนะฮะรายการแรกนะครับมาขอนำเสนอมาเป็นรายการนี้ฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะฮะเล่มเนื้อชมพูสะกดใจครับพี่นะครับเนื้อชมพูสะกดใจนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆเลยพี่ชายรายการนี้เป็นหน้าทองนะครับและก็ติดนะฮะสังกติทองคำนะพี่นะนี่ฮะ เดี๋ยวสังกติทองคำนะครับพี่เลข code number หมายเลข20ฮะรายการนี้ผมเปิดเพียงแค่ นะครับเพียงแค่700บาทเท่านั้นนะครับเพียงแค่700บาทเท่านั้นพี่นะลดให้นะพี่นะเหลือแค่700บาทนะครับมีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะพี่นะรายการนี้เลข code number หมายเลข20ครับรายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงนี่ครับเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์ครับเนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์นะครับรายการนี้นี่ครับนะติดแผ่นทองคำครับนี่ฮะข้างหน้านะพี่นะเลข code number หมายเลข8นะครับเฮ้ยเหมือนเจิมแป้งเลยพี่ เฮ้ยเหมือนโดนเจิมแป้งเลยนะพี่นะเหมือนโดนแป้งนะนี่ฮะ เฮ้ยรายการพิเศษหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะพี่นะรายการนี้นะครับตรงนี้นะครับนะเป็นสังกติทองคำนะฮะขอแบ่งปันพี่ที่นะครับที่500บาทพอพี่นะ500บาทพอพี่มีองค์เดียวนะครับนะรายการที่2ราคาพิเศษให้แล้วนะพี่นะต่อมาครับเป็นเนื้อดินเผานะครับนะหรือว่าดินเผาท่าสะแบงไปเลยก็ได้ครับเพราะรุ่นนี้พุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์ต้อมด้วยนะครับและท่าสะแบงด้วยนะฮะน่าจะมีมวลสารอยู่แน่นอนนะฮะรายการนี้นะฮะถือว่าเป็นรายการที่เด็ดเลยนะครับนะเพราะรายการนี้ นะฮะเป็นเนื้อดินเผานะครับที่นะครับฝังพลอยเต็มสูบฮะนี่ฮะฝังพลอยเต็มสูบพี่เลข code number นะครับหมายเลข48ครับเลข code number หมายเลข48ฮะรายการนี้ขอที่350บาทนะพี่นะรายการที่3ฮะโอ้โหที่เด็ดเลยฮะ ต่อมาฮะรายการที่4ครับพี่ชายนะฮะนำมาอยู่ที่เนื้อดินเผาต่อฮะรายการนี้เนื้อดินเผาตะกรุดโทนสามกษัตริย์พี่ตะกรุดโทนสามกษัตริย์นี่พี่นะสวยมากนะครับสวยมากพี่เลข code number หมายเลข14ด้วยฮะ รายการนี้ขอที่นะครับผมขอที่280บาทนะครับนะขอ280บาทพี่รายการที่4ต่อมารายการที่5ครับนี่ฮะเนื้อดินเผาหน้ากากอันปากล้าขัดเงาเลข code number หมายเลข86นะครับเลข code number หมายเลข86นะครับองค์นี้น้องขอแบ่งปันพี่ที่250บาทนะครับรายการที่5นะครับ ส่วนต่อมาฮะมาลุยกันต่อนะครับกับรายการพิเศษนะครับรายการนี้ติดหน้าเงินสังคติเงินนะครับรายการนี้เป็นรายการยอดนิยมฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีฮะนี่ฮะเลข code number 69ครับพี่ชายฮะรายการนี้ขอเพียงแค่350 บาทพอฮะ350 บาทพอครับพี่ชายนะฮะรายการที่6นะครับต่อมารายการที่7ครับรายการที่7นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อเกสรมหาเสน่ห์ณหน้าเงินติดแผ่นเงินครับพี่ชายเลข code number 94ฮะรายการนี้ขอที่300 บาทนะครับรายการนี้ขอที่300 บาทเช่นเดียวกันครับพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปฮะรายการถัดไปนะครับรายการนี้ผงมะยางงิ้วดำณหน้าเงินนะครับติดแผ่นเงินแท้นะครับฝั่งพระยอดชนะศึกนะครับเลข code number หมายเลข10ฮะรายการนี้350 บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ฮะรายการที่9เป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับนะณหน้าเงินนะครับณหน้าเงินฝังเม็ดอุเลข code number หมายเลข71ครับรายการนี้ผมแบ่งปันพี่ๆที่300 บาทเท่านั้นครับณหน้าเงินพี่ชายนะครับรายการบนรายการพิเศษนะครับต่อมาฮะรายการนี้ฮะรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับรายการนี้นะครับนะโอ้โหนะเหมือนเดิมพี่ชายรายการนี้เป็นณหน้าเงินฝังนะฮะฝังพระยอดนะยอดธงชนะศึกนะครับนี่เลข code number หมายเลข62ครับรายการนี้350 บาทนะครับ350 บาทนะพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่11ครับรายการที่11นะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับนะเป็นฝังตะกรุดโทนนะฮะ3ดอกเลข code number 51นะครับหน้ากากทาทองครับนี่ฮะรายการนี้สวยๆเลยครับพี่ชายนี่ฮะรายการนี้สวยเลยนะครับขอแบ่งปันพี่ที่280 บาทพอพี่นะครับพี่จะจับคู่องค์ไหนนะครับแจ้งน้องมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจัดให้ราคาพิเศษนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะฮะรายการที่12รายการที่12นี่ครับเป็นเนื้อผงว่านมหาเสน่ห์นะฮะเนื้อเกสรว่านมหาเสน่ห์ฝังท้าวเวสสุวรรณนะครับเลข code number 28พี่เอาไปครับ250 บาทนะครับรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13นะครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้พี่นะฮะต้องขออนุญาตดูรายการหน่อยรายการนี้เป็นเนื้อไม้ขนุนนี่ไม้ขนุนครับไม้มงคลพี่ชายรายการนี้เนื้อไม้ขนุนรายการนี้รายการที่13ครับไม้ขนุนขอเพียงแค่300 บาทเลข code number หมายเลข20พี่เลข code number หมายเลข20พี่ไม้ขนุนนะครับเก็บได้เก็บดีเลยพี่นะเอาไปครับพี่ชายนะรายการที่13นะฮะส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากเลี่ยมกันน้ำนะครับสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับนี่กันน้ำมีราคาพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการนี้เลข code number หมายเลข85ขออนุญาตดูรายการสักครู่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อจินดามณีหินหยกเหลืองแสงครับนี่ฮะหินหยกเหลืองแสงนะพี่ชายนะผมไม่แน่ใจว่าจะมืดไหมปิดนะ นี่นะฮะ หินหยกนะพี่นะนี่ผมอยู่เสียงสว่างนี่ฮะหินหยกเรืองแสงครับพี่ชายเลขคุณเบอร์85รายการนี้สวยๆกันเลยครับพี่ชาย นี่ฮะเอาไปฮะรายการนี้เนื้อจินดามณีนะพี่นะรายการที่14ครับขอที่250 บาทพอพี่นะครับรายการที่14นะฮะ ต่อมารายการที่15ครับอีกหนึ่งรายการพิเศษนะฮะรายการยอดนิยมนะฮะเหลือเหมือนจะเหลืออยู่แค่องค์สุดท้ายแล้วพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อหินแดงแกะสลักนะครับเรียกว่าหินแดงมหานิยมฮะ นี่ฮะเนื้อหินแดงมหานิยมพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข72ฮะรายการนี้รายการที่15ครับแบ่งปันพี่ที่400 บาทเหมือนเดิมครับแบ่งปันพี่ที่400 บาทนะครับรายการที่15นะครับสนใจพี่จับคู่องค์ไหนนะฮะสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวน้องจัดพิเศษให้โอ้ลืมไปฮะยังมีอีกหนึ่งองค์พี่ชายต่อจากนี้นะโอ้โหเปิดออกมารายการนี้นะครับขอชมหน่อยพี่ชายว่าเป็นเนื้ออะไรรายการนี้เป็นเนื้อหินพระธาตุพันปีครับนี่ฮะเนื้อหินพระธาตุพันปีนะครับนะน้องขออนุญาตดูนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหเนื้อหินพญาติพันปีฮะรายการนี้ได้โค้ดเบอร์53ครับเนื้อหินพระธาตุนะครับองค์นี้ขอที่450 บาทนะครับขออีก50พี่ชายแต่ถ้าพี่ท่านใดยกคู่นะรายการที่15นี้ครับกับ16นะครับเนื้อหินแดงมหานิยมกับเนื้อหินพระธาตุนะครับ คู่นี้นะครับน้องขอพิเศษให้เลยน้องขอที่600ถ้าจับคู่ผมให้600เลยพี่นะครับถ้าองค์เดียวองค์นี้หินพระธาตุขอ450ถ้าพี่จับคู่ผม600เลยผมปิดให้เลยนะครับถ้าบอกใครทันใครได้นะพี่นะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนี่ครับรายการถัดไปพี่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข อะไรเอ่ยนะฮะ30นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะฮะเนื้อผงจินดามณีหน้ากากอันปาก้าหรือเปล่าพี่นะฮะหน้ากากอันปาก้าหรือเปล่าพี่นะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ดูสักครู่นะรายการนี้ นี่ฮะเดี๋ยวผมดูสักครู่นะครับ อ๋อรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีพี่ชายเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีฮะรายการนี้ได้คนเบอร์30นะครับเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีหน้ากากอัปปาก้ารายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่ชายรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18นะครับรายการที่18รายการนี้นี่ครับจะเป็นเนื้อพลายผงพลายก้นครกนะครับเนื้อผงพลายก้นครกรายการนี้เป็นหน้ากากนวะนะครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลข29ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ350 บาทพอฮะรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายก้นครกหน้ากากนวะนะครับขอ350 บาทพี่นะครับสำหรับนวะนะครับ ต่อมารายการที่19ฮะรายการที่19พี่รายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบฮะฝังพลอยเต็มสูบนะพี่นะรายการนี้รายการพิเศษนะฮะเนื้อผงนะฮะพยางนิ้วดำเลขค้นเบอร์หมายเลข16ครับรายการนี้ขอที่280 บาทพอพี่นะฮะฝังพลอย1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะเอาไปพี่ชายนะครับ เอางี้องค์นี้ผมให้250นะผมให้องค์เดียวด้วยมีองค์เดียวนะต่อมารายการนี้ฮะรายการนี้จัดให้พี่ชายรายการนี้เนื้อผงเกสรมหาเสน่ห์องค์นี้หลากสีผมขอที่300บาทนะองค์นี้หลากสีน้องขอที่300บาทแต่ถ้าพี่ๆยกคู่จัดให้ได้นะขอ450จบให้เลย450จบให้เลยครับพี่คู่นี้สำหรับรายการที่19 20ครับ ต่อมาฮะขออีก5รายการฮะขออีก5รายการครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวนะฮะมาลุยกันต่อฮะรายการที่21ครับ รายการที่นะฮะ21ครับพี่นะครับมาลุยกันต่อฮะรายการ21นะครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายทูโทนนะฮะขาวดำพี่ชายด้านหลังฝังท้าวเวสสุวรรณนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข97นะครับรายการนี้เอาไปฮะ250บาทพอพี่องค์ไหน200บาทพี่จับคู่เลยจับคู่400ได้เลยพี่ฝังด้านหลังสวยๆอย่างนี้หาจับคู่เอานะต่อมารายการ22เป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับตะกรุดโทนเงินแท้2ดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลข42ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข42พี่เอาไปครับ300บาทพอ300บาทพอน้องจัดให้ครับพี่ชายนะฮะรายการที่22นะครับ ต่อมารายการที่23พี่รายการนี้ทีเด็ดเลยครับปั๊มยันหน้าด้วยนะรายการนี้ปั๊มยันหน้าและที่สำคัญนะครับเป็นเนื้อจินดามณีครับถึงจัดได้รายการพิเศษแบบนี้ฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข6การดกซับครับรายการนี้เนื้อจินดามณีปั๊มยันหน้ารายการนี้ติดจีวรเต็มเหรียญนะเต็มองค์ฮะขอที่300บาทพอพี่ชายขอที่300บาทพอพี่นะฮะรายการ23ต่อมาฮะรายการ24ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพลายทูโทนรายการนี้ขาวน้ำตาลฮะนี่ฮะฝังตะกรุด3ดอกเงินทองหน้าครับหรือเรียกว่าตะกรุด3กษัตริย์เลขคนเบอร์เลข47ฮะ47หรือ43พี่ชายนะฮะลองดูนะพี่นะรายการนี้ขอ250บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่นะฮะ24ฮะโอ้โห วันนี้ก็จัดมาให้พี่ๆนะครับ24รายการแล้วลองเลือกชมดูพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณ นะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ